ไม่รู้ว่าทำไม ฉันเอาแต่คิดถึงรากูนะวันนี้นะ หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรนะ
พ่อคะ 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 หนูขออะไรหน่อยได้ไหม
อืม
ห้ามปฏิเสธหนูนะ
ก็ขอมาสิพ่อจะปฏิเสธทำไมเล่า
พ่อคะ มันมีงานอยู่งานนึง แล้วเพื่อนของหนูก็ไปกันหมดเลย หนูก็เลยอยากจะไปด้วย ให้หนูไปหน่อยนะคะพ่อ ได้โปรดล่ะ
ไม่นิธิ เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ
ทำไมล่ะเบลล่า
จะออกไปแบบนี้มันไม่ดีนะ บ้านเรากำลังลำบาก เราเจอปัญหากันอยู่
นี่แค่ชีวิตลำบากจะมีความสุขไม่ได้เหรอ มีความสุขบ้างไม่ได้หรือไง
พ่อไม่เข้าใจอ่ะ พี่รากูอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
แล้วนี่ชีเกี่ยวอะไรเล่า นี่ชีเป็นแค่เด็กพ่อเองก็อยากไปงานนั้นพ่อจะไปกับนิชิ พ่อจะพานิชิไปเอง
เบลล่า พ่อพูดถูกนะว่า ถ้านิชิอยากจะไปก็พาไปไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แม่ หนูก็อยากจะไปนะ นะแม่อย่าห้ามหนูเลยนะแม่ นะ
พี่รากูกำลังสู้เพื่อชีวิตคนอื่น แต่เราจะไปสนุกกันที่งานเหรอ พ่อเราก็ไม่เคยห่วงใครเลย นิธิก็เป็นแค่เด็ก เราจะอธิบายยังไงดีนะ
นะแม่นะ เย้
ขอพูดให้ชัดเจนก่อนนะครับ งานนี้ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยและมันก็ยากมาก มันเสี่ยงถึงชีวิตเลยนะครับ
ผมรู้ครับผมอยากจะทำ ผมพร้อมที่จะทำครับผมรับคำท้า แต่ว่า ผมต้อง ขออย่างหนึ่ง
ขออะไร
ผมอยากได้เงินล่วงหน้านะครับ
ล่วงหน้าเหรอ ไม่เราไม่ให้เงินล่วงหน้าไม่มีทาง
ฟังผมก่อนนะครับผมต้องการเงินมาก ผมต้องการจริงๆนะครับคุณโกวินคือว่าลูกชายเขาอยู่ที่ โรงพยาบาล เขากำลังต่อสู้กับมะเร็ง ถ้าเราไม่รีบผ่าตัดเขาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนี่คือ เรื่องจริงนะครับ ผมพูดจริง ผมสัญญาว่าผมจะไม่หนีไปไหนจะยังไงก็ได้นะครับผมอยาก ให้คุณให้เงินเขา ให้เขาเอาเงินไปผ่าตัดลูกก่อนนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะจัดการเองอย่าปฏิเสธผมเลยนะครับ มันเกี่ยวกับชีวิตคนเลยนะครับท่าน เห็นแก่ผมนะครับ แล้วผมจะไม่มีทางลืมบุญคุณคุณเลย นะครับท่านได้โปรดนะครับช่วยผมหน่อยนะครับขอร้อง
โอเค ฉันให้เงินล่วงหน้าก็ได้ แต่ว่าฉันมีเงื่อนไข